เอ๊ะ ขนมปังจะหมดอายุพรุ่งนี้แล้ว ทำไงดีนะ อ่าฮะ คิดออกแล้ว ปังกรอบเลยค่ะ ก่อนอื่นนะ เราก็ต้องเลือกดูก่อนนะคะ ขนมปังไม่ขึ้นราเนาะ มันจะหมดอายุหรือว่าหลังจากหมดอายุไปแล้ว 1-2 วันนะคะ ยังสามารถทานได้อยู่นะ แต่ต้องดูดีๆด้วยล่ะค่ะว่า <laughs> ไม่มีราอย่างที่ว่า แล้วก็มาตัดแบ่ง 3 ชิ้นแบบนี้นะ หรือจะตัดตามชอบเลยค่ะ ตัดตามต้องการเลยชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ จะสั้นจะยาวก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ก็ตามขนาดของกระปุกหรือว่า ใส่ถุงไว้ทานก็ได้ค่ะ เพราะว่า พอมันเป็นแบบนี้เราทานไม่ทันนะคะ ปัญหาของขนมปังเป็นหลายๆครั้ง ก็เอามาทำเกล็ดขนมปังหรือว่าทำปังกรอบแบบนี้นะคะ มันก็จะสามารถยืดอายุเวลาไปได้อีกหลายๆวันเลยนะคะ ก็วัตถุดิบของเราก็จะมีเนยนะคะ มีน้ำตาลนะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาผสมเนยกันก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตหยิบถ้วย นะคะ ก็ กะเอานะคะตาม ปริมาณขอโทษค่ะตามปริมาณของขนมปังที่เรามีนะคะ อันนี้สักก็จะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ ก็พูนๆหน่อยมันก็จะได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราพอเราไปตีให้เนยมันฟูอะค่ะ มันก็ จะได้เยอะขึ้นมาหน่อยหน่อยนึงอะค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกกับน้ำตาลอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะถ้าเยอะไปแล้วมันจะหวานไปนะคะ แล้วก็ อันนี้จะใส่แค่ ช้อนครึ่งนะคะ 1ช้อนชาครึ่งนะ แล้ว อย่าลืมนะคะ ของหวานของคาวอย่าลืมเกลือนะคะ <laughs> เพราะช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้น อันนี้ใส่แค่ครึ่งช้อนชานะคะ ต่อไปเราก็จะมาตีกันเลยนะคะ ให้ตีเพื่อให้เนย ฟูเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ ให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลกับเกลือละลายด้วยนะคะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้นะ แล้วหลังจากนี้นะคะ ก็เอาน้ำตาลเทใส่จานหรือใส่ถาดที่เราเตรียมไว้อะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราเอา เนยทาขนมปังเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปพักที่น้ำตาลก่อนที่จะไปใส่ที่ถาด อบนะคะ เพื่อที่จะเอาเข้าเตาอบอีกที อันนี้ก็วันนี้จะอบอยู่ที่ไฟ 180 องศานะคะ ใช้เวลา 15 นาทีนะ นี่นะคะ ก็ทาไปเลยชอบหนาชอบบางก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าหนามากเนี่ย พอเราไปอบเราอาจจะต้องเพิ่มเวลา เพราะเนยมันจะไม่แห้งนะคะ มันจะยัง นิ่มๆฟูๆนะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ทาเนยอ่ะทาไปเรื่อยๆจนครบ ทุกแผ่นนะคะ ตามจำนวนนะคะ อันนี้ ก็ ถือว่าเหลือเยอะเพราะว่าอีกห่อหนึ่งอะค่ะ มันมาใหม่แล้วเนาะมันก็จะเตรียมหมด อันนี้มันหมดอายุวันที่ 11 นะ ก็เลยได้มาทำแค่วันเดียวนะ ก็ ทาเนย ทาบางๆ หรือจะหนา หรือ จะทาทั้งสองด้านก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้จะทาด้านเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเราอบอีกด้านหนึ่งเนี่ย กลัวว่า เนยจะไม่แห้งแล้วจะไม่สุกนะ เพราะว่าถ้าทาสองด้านเนี่ยเราก็ต้องมากลับอีกด้านหนึ่งถูกไหมคะ ทีนี้เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ เพื่อจะ รวดเร็วขึ้นด้วยค่ะ ก็ทำแบบนี้ แต่คงไม่นานนะคะ น่าจะหมดภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้ <laughs> เพราะเด็กๆดูทีวีค่ะ ก็หยิบไปทาน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะ ก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ 15 นาทีนะคะ ไฟอยู่ที่ 180 องศา หรือถ้าแผ่นมันบางหน่อยก็ 10 นาทีก็ได้นะคะ ดูความเหลืองความกรอบของเขาด้วยนะคะ แต่สาอบ 15 นาทีนะ นี่นะคะ หลังจาก 15 นาทีผ่านไปเรามาดูกันนะ ก็ มันจะเหลืองๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เหลืองๆ แต่ไม่ถึงกับไหม้นะคะ ก็ประมาณนี้ก็คือแห้งดีแล้วนะคะ น้ำตาลก็ติดแล้วนะคะ นี่นะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หลังจากนี้ก็จะพักให้เย็นสักพักนะคะ แล้วเราค่อยทาน หรือจะบรรจุใส่ขวด เพราะถ้าใส่ตอนร้อนๆเนี่ยมันจะทำให้ขนมปังไม่กรอบนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ